นี่ไม่ใช่ Steal a Brainrot แต่นี่คือ Steal a Dandy ก็พอจะรู้เลยว่าแฟนเกม Dandy ชอบหาตัวละครจาก Dandy ไปอยู่ในเกมต่างๆ แต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะจับมาอยู่ในเกม Steal a Brainrot แบบนี้ <laughs> หากทุกคนกำลังมองหาร้านซื้อขายไอเทมจากเกม Roblox ที่ดีๆ และปลอดภัยสักร้านหนึ่ง ผมขอแนะนำ Bew PaKorn Shop ร้านที่มีไอเทมจากเกมดังๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่อย่าง Anime Ranger X หรือจะเป็นเกมปลูกผักทำสวนที่กำลังมาแรงอย่างมากในตอนนี้อย่าง Grow a Garden ไม่ใช่แค่นั้นเกมเก่าแต่ยังดังอย่าง Blox Fruits ร้านนี้ก็มีไอเทมให้บริการมากมายเช่นกัน ทั้งหมดที่พูดมาเป็นเพียงแค่เกมเล็กๆน้อยๆจากทางร้านเท่านั้นนะฮะ ยังคงมีเกมอื่นๆอีกมากมายให้ทุกคนได้เลือกดู และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้อยากซื้อไอเทมในเกม แต่อยากเติม Robux ที่ราคาถูกกว่าเติมเอง ร้านนี้ก็มีบริการเช่นกันนะฮะ พูดมาขนาดนี้แล้วใครที่มีความสนใจก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้ไปได้เลยนะฮะ น่าจะเล่นเหมือน Steal a Brainrot นะฮะ แต่ทำไมเริ่มต้นเรามี0 บาทวะ อ๋อ มันจะมีตัวฟรี มันเหลี่ยมเนี่ยนะตัวฟรี โอ้โห ใน Dandy ปกติก็กลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่ต้องเลือก นี้ก็เป็นตัวฟรีซะงั้น เอ้ยเดี๋ยวก่อน เอามาก่อนหนึ่งตัว เอามา โอ้ไปแล้วไม่รู้ดิกเลย โอ้ มาเหลี่ยมรอด้วยเงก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  เงื้อเข้าแล้วเหรอ บ็อกซี่โคซี่เทนระดับ baby นะฮะ ยังเด็กน้อยอยู่เลยอ่ะ ให้เงินรอบละ1 เหรียญต่อวินาที ปีจ้า <laughs> อยู่แป๊บเดียวได้12 บาทแล้ว เงียบ แล้วคู่ของเธอไปไหนล่ะอย่างป๊อปปี้นะฮะ อยู่ไหนจ๊ะ หรือว่าจะเอามาเหลี่ยมสักตัว เงียบเงี้ยของฟรีเนาะ อู้แดนดี้นี่ก็ระดับ baby แล้วฮะ จากที่ดูบนกระดานระดับ baby น่าจะต่ำเตี้ยสุดๆแล้ว มันไม่มีบอกด้วยซ้ำอ่ะ อีก 2 นาทีนะฮะ ระดับชายหรือระดับเด็กจะโผล่ขึ้นมา อีกครึ่งชั่วโมงระดับ monster จะโผล่มา และสูงสุดของเกมนี้นะปัจจุบันอีก 50 นาที ตัว secret จะโผล่มา แต่ตอนนี้เจอแต่ตัว baby อะ <laughs> โอ้โห แม่สตรอเบอรี่ซีดเชียว โอ้โหน่ากลัวจังอุ้ย90 บาทละ อันนี้ 78 บาทนะฮะ เอาเรื่องนะ ขอตัวใหม่บ้างได้ปะ แล้วซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ย แม่กล่องทิชชู่เอามานี่ แขนไม่ติดกับกล่องเลยนะเนี่ย <laughs> จุ๊บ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 เข้ามาแล้ว แม่กล่องทิชชู่ให้เงิน 3 บาทต่อวินาทีนะฮะ ดีกว่ามาเหลี่ยมเยอะเลย แต่ราคาซื้อเขาอยู่ที่ 20 บาทไง ตอนนี้เรายังพอมีตังค์อยู่ อุ้ยเจอสีม่วงอีกแล้ว โอ้โห 1M เมื่อไหร่จะได้ซื้อตัวพวกนี้วะ งอ นี่กุ้งเรานี่วะกุ้งเรานี่เป็นไงทุกคน กุ้งเรามีฐานะนะฮะ เป็นระดับสีม่วงอ่ะ กุ้งเกมนี้ไม่กากนะครับเฮ้ยไอตัวอะไรอ่ะ ไม่เห็นคุ้นเลยอ่ะ คัตตานอน โบโตนอน เป็นหมอน่ะ หลับสบายเต็มตื่นเลยสิเรา อันนี้ก็ซื้อไม่ได้ โอ้โหลาโซแอนดาโซ 5M มากล่องทิชชู่อีกแล้ว นี่ 5K 100K 25K กล่องทิชชู่เอามา 5K กล่องทิชชู่อีกแล้วเอามา ซื้อในกล่องทิชชู่นี่แหละเว้ยเฮ้ยเราซื้ออะไรไม่ได้เลยฮะ นอกจากกล่องทิชชู่กับมันเหลี่ยม ฐานะเราต่ำเตี้ยมากเลยไม่อาจเลี้ยงดูพวกเธอได้ พวกเธอได้แค่เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็สุดปลายทางแล้วก็วนกลับมาใหม่เป็นซูชิสายพาน เอ้าไม่ได้แล้วเหรอ เพิ่งจับไปได้ไม่กี่ตัวเองเต็มวัยจัง <laughs> เดี๋ยวสังเกตข้างบนนั่นคือแดนนี่เหรอ มีทุกบ้านเลยดิ เก็บหน่อยแงบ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  แงบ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  เลเซอร์ต้องเปิดไหมในเมื่ออยู่คนเดียว ทุกคนรู้จักโรงงานผลิตแพทริออตไหมฮะ
เอ้ย
เออเออ อืมดูเหมือนจะกลายเป็นโรงงานอะไรไปแล้วไม่รู้อะ เออคือท่านประธานครับ
เจ้ยใช้ไม่ได้ในคิดมันไม่ยอมประสานเข้ากับโซลิดเลยสักนิดเดียว
เออเออเออท่านประธาน
ช่วยปิดประตูเร็วๆหน่อยได้ไหมแพทริออตอุ่นๆมันจะเย็นจนแข็งตัวสมดแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอโทษนะคะ
แล้วไอ้แพทริออตมันคืออะไรล่ะ
นี่คือโรงงานผลิตแพทริออตคุณภาพดี ใครๆก็อยากใช้ ง่ายเก็บให้หมด รายได้ครบถ้วนกำไรเน้นๆ 4K ขายสักตัวสิ โอ้โห ซื้อ 20 ขายได้ 10 บาทอ่ะฮะ มี 4K ซื้ออะไรได้ นี่ไง โอ่งมังกรที่แขนติดโอ่งเอามาเลย1แล้ว 2K แล้ว อะไรได้อีกไหมอ่ะ อันนี้ 10K 650 ได้แค่โอ่งมังกรให้ตอนนี้ เอามา ยังอยู่ในระดับ baby เอ้า อ๋อโอเคแพทริออตมันเต็มต้องขายอีกหนึ่งบ้าบีโอมังกรให้รอบละ 15 บาทต่อวินาที ราคาซื้ออยู่ที่ 2K เท่ากับว่าโอ่งมังกร 1 ตัวเนี่ยฮะ สามารถเทียบกับโรงงานแพทริออตเราทั้งโรงงานได้เลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะ พวกเธอคือรากฐานการเติบโตของบริษัทเรา เราจะไม่ปล่อยให้พวกเธออยู่อย่างสูญเปล่าแน่นอนหายไปเลย นี่แน่และเปลี่ยนเป็นโอ่งมังกรครับ เราจะไปอยู่ราชบุรีกันแล้วทุกคนเราสามารถซื้อแม่สตรอเบอรี่ได้อยู่นะ 3K ลูกโป่งเน่าด้วย 5K เองแม่สตรอเบอรี่ว่ะ เอ้า อ๋อ มันมีแม่สตรอเบอรี่สีซีดกับไม่สีซีด อันไม่สีซีดแม่ง cost แพง 750K ไม่ไหว เราซื้อแบบสีซีดได้ ไม่ใช่ตัวนี้ดิ อันนี้มัน 10K ไอแม่สตรอเบอรี่ที่มัน 3K ไปไหนอะอยู่ไหนอะ นี่ไง นี่ไงตัวแบบนี้อาหาหน้าแบบแป้นแลนมากอยากได้ ต้องไปขายก่อน อะไรวะน่ะเฮ้ยระดับ monster ตัวแรก โอ้คือแม่โลออนเหรอ 30B คือต่อให้ดีใจที่เธอโผล่มาผมก็ซื้อเธอไม่ได้อยู่ดีปะวะ เอาละทุกคนในเมื่อเราเห็นอนาคตแล้วว่าเราต้องเก็บเงินอีกมหาศาล ถ้าเกิดเราอยากจะได้ตัวดีๆนะฮะ เพราะเมื่อกี้ที่โผล่มาแค่ monster นะ ยังไม่ใช่ตัวระดับ secret ที่อีกครึ่งชั่วโมงจะโผล่มาแล้วว่า ถ้าโผล่มาแล้วไม่มีตังค์ซื้อมันก็น่าเสียดายปะ ได้เวลาเปลี่ยนเป็นสตรอเบอรี่ซีดเผือก ตัวนี้เอามาเลย แล้วก็ลูกโป่งเน่าเอามาเลย แม่สตรอเบอรี่ของเรานะฮะเวอร์ชั่นซีดแต่อมยิ้มให้เงินรอบละ 25 บาทต่อวินาที ราคาซื้อที่ 3K ส่วนลูกโป่งเน่าเวอร์ชั่นแป้นแลนให้ 40 บาทต่อวินาที ราคาซื้อ 5K ค่อนข้างแตกต่างกันเล็กน้อยแต่กำไรพอสมควร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นอะไรน่ะ monster อีกแล้วบลอด เท่าไหร่ 6B เอ้ยอันนี้ถูกกว่าอันนั้นนะอันนั้น 30B เลยแบบไร้อนาคตในการซื้อมากอะ แต่นี่ยังพอซื้อได้ซะที่ไหนอะทั้งตัวมีอยู่ 511 บาท ซื้ออะไรอะเฮ้ยอะไรมาอีกแล้ววะน่ะอ๋อระดับวัยรุ่นนะฮะทุกคน คือ Lasso and Lasso แบบตัวโต 500M เลยเหรอ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อแต่ซื้อตัวนี้ได้อยู่นะ 10K มันแตกต่างจากสตรอเบอรี่เรามียังไงวะอ๋อหน้าตา ตัวนี้ให้รอบละ 50 ต่อวินาทีเลยนะฮะเท่าหนึ่งของไอ้เจ้าตัวนี้เลยอ่ะดีดีดีชอบเก็บเอามาให้หมดเลย มานี่ได้ยังได้ยังได้ยัง พึ่งแล้วขายอะไรดีเอาตัวนี้ออกไปแล้วกัน แม่สตรอเบอรี่แม่บี แล้วก็แม่ไดโนเสาร์มานี่แล้วโอ้โห ตัวแรกนะฮะมาเลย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 เข้ามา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 ให้เงินรอบละ150ต่อวินาทีเลยนะเนี่ยแป๊บเดียวได้ 1K แล้วอ่ะ ไวมากอยากซื้อเจ้าพวกเนี้ยแต่มันต้องใช้หลัก M หมดเลยว่ะแพงไปไหมเนี่ยเมื่อโรงงานทำกระดาษเช็ดชู่มันไปไม่รอดก็เปิดโรงงานทำฟาร์มหอยกันเลยในตอนนี้ <laughs> ใช้เวลาสักพักเลยนะฮะฟาร์มผมจะเปลี่ยนไอ้เจ้าแพริออดนั่นให้กลายเป็นฟาร์มแบบนี้ได้เราคิดว่าเราน่าจะอยู่ขั้นสุดท้ายของการเป็นระดับ baby แล้วแหละอย่างแดนดี้เนี่ยมัน 25K นะถูกฝ่าแม่ไดโนเสาร์เยอะเลยอะข้ามไปได้ตัวที่แพงฝ่าแม่ไดโนเสาร์ในระดับ baby ก็คือตัวหมอนเนี่ยฮะ 100K ซื้อไม่ได้จากเรื่องอะไรแล้วเราเอามาเลยยกกิ๊กยกกิ๊กยกกิ๊กมาแล้วอ่ะฮะเขาจะให้รอบละ200ต่อวินาทีนะฮะเยอะฝ่า50ได้ยุอะเอามาเลย ขายไปให้หมด หมอนสองโอ้ยแดนดี้เราไม่สนใจเธอหรอกและเดี๋ยวสักพักอะ โรงงานนี้ก็จะเปลี่ยนไปทำฟาร์มหอยได้แป๊บเดียวกลายเป็นที่นอนนุ่มฟูซะแล้ว แงบโอ้โหเก็บแป๊บเดียวได้ 100K เลยอะนี่สินะวิวัฒนาการ คล้ายเลยแงบอุ้ยระดับใจ ใกล้แล้วฮะใกล้จะไประดับนี้แล้ว 2M เลยเหรอ ไม่ใกล้นี่หว่าอีกนานเลยอะหลังจากที่ผมได้เปลี่ยนให้โรงงานนี้กลายเป็นชุดเครื่องนอนโตโย่มาสักพักผมก็รู้สึกได้ว่าไม่ไหวว่ะแม้จะเป็นเจ้าตัวที่อยู่ในระดับสูงสุดของ baby ก็ตามนะฮะมันก็ให้เงินเราแบบ ดูนะไถ่เต็มที่ ได้ 100K อ่ะมันยังซื้อตัวระดับเนี่ยขั้นถัดไปบนกระดานอ่ะไม่ไหวเลย 500K โอ้โคตรแพงและอันนี้น่าจะเป็นตัวที่ถูกที่สุดด้วยมั้งเนี่ยอันนี้ 10M หมดอนาคตเลยฮะจนกระทั่งเราได้เห็นทางลัดสู่แสงสว่างเว้ย <laughs> ไม่ใช่อันนี้ที่โบกมืออยู่แล้วอันนี้แพงไปนิดหนึ่ง149 Robux ถ้า Robux ไม่เหลือไม่แนะนำให้เติมนะฮะเพราะเดี๋ยวมันก็คงปิดในวันต่อไปแล้วแหละให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างเราจะเจอตรงนี้ Starter Pack Begin the Game Pro ราคา 75 Robux น่ารักนิดหน่อย ได้ 500K บวกกับตัวนี้ นี่ ลาโซ่อ่านลาโซ่เอาตรงๆเลยนะ ตอนนี้คืออยากได้มาก อย่างที่บอกนะทุกคนเราไม่สนับสนุนให้เติมเกมที่มาจากเกมก๊อปแบบนี้นะฮะ แต่เราไม่ไหวจริงๆ <laughs> ขอนะ เอาไป จัดมาเลย Starter Pack ผมเสียไปแล้ว ฮะ มันไม่ได้อยู่ในนี้หรอ เดี๋ยวดิ แล้วดิเสียไปเมื่อกี้ ฮัลโหล ซื้อไปแล้วด้วย เฮ้ย 500K ผมอะ เฮ้ย หรือว่าต้องรีเกม โอ้ my god เสีย 75 Robux ฟรี 500K ไม่ได้ แถมมันยังเอาไอ้เจ้าลาเซลแอนด์เซลไปเดินดกๆอยู่ตรงโน้นนี่ต่างหาก หมอนกลับมา
Nope.
เอ้าซื้อไม่ได้ มันเขียนว่าเรามีเต็มแล้วอะ ไหนอะหรือมันอยู่ตรงนี้ แล้วผม bug เหรอ ออกเข้าใหม่ดิ ลุ้นลุ้นโห 500K เอ้ย เงินมา ก็หมายความว่า ไอ้เจ้าพวกนั้นก็ อ้าว ไปแอบอยู่หรือเปล่านะ เอ๊ะ ไม่มีเลย ไอ้เจ้าลาเซลอานาเซลไม่พอไม่พออยากจะให้กดอีกอโนไปเลย มันยังเอามอนเราไปด้วย ผมต้องซื้อใหม่หมดเลยแหละครับ แล้ว 500K ที่ได้มา <laughs> แบบนี้จะเพื่ออะไรอะเอาซื้อใหม่
Nope.
เอาซื้อไม่ได้ด้วยเอาเกมเจ๊งเลย
Nope.
เอาแล้วทีนี้ผมทำยังไง
What?
Late night drives in a car too fast. Trying to find love, but it never lasts. Looking in the mirror, but I don't see me.